กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน Facebook กันเองครับผมจะเปิดไลฟ์มาแล้วผมไม่มีคนดูแล้วผมเลยอยากจะเพิ่มเข้าไปตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมคุณกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน Facebook กันเองนะผมกดที่ Facebook เลยนะครับ ผมตรงนี้นะผมบนบทตรงนี้คุณก็เลือกบนบทที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบนบทตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผมเพิ่มคนดูไลฟ์สด stream มาใหม่นะครับส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบริการของตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณก็ที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมที่บนนี้นะครับ กดเลยนะครับผมก็วางครับผมก็เป็นเส้นตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกเป็น101แล้วกันนะครับ จะลงค่าเฉลี่ยให้ผมและค่าใช้จ่ายให้ผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ใครนะผมจะกดสั่งซื้อล่างตรงนี้ครับผมก็มีรายละเอียดหรือคำอธิบายทางด้านขวาตรงนี้นะครับผมมาอ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จตรงนี้รับการซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้นะผมก็เป็นอันที่เสร็จแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อันนี้ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดผมก็มีประมาณ11กว่าคนเองขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมยอดผมจะเพิ่มหรือยังผมตรงนี้นะครับ รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมจาก11คนครับผมก็เพิ่มเป็น127คนเลยครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นอาทิตย์เส้นเลยนะผมนี้นะผมประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ